อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องอัดกันครับ อันนี้ Acid Engineer ชื่อถุงทอง เราก็จะอัดกันอยู่ที่นี่ตลอด ที่ Skywalker ก็ จะทำบันทึกเสียงที่ทั้งอัลบั้มเลย ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์เหมือนกัน ตามมาดูเร็ว จะเราสบายที่นี่ มาแล้วครับ นี่คือที่ที่เราทำงานในอัลบั้มชุดนี้นะครับก็เป็น studio ส่วนตัวของ Skywalker เลย เปิดมาเพื่อ Skywalker โดยเฉพาะ แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลัง set up กลองกันอยู่ว่าจะเอาเป็น โทนไหนดีเสียงแบบไหนดี แสบก็กำลัง set up อยู่ว่าจะใช้ snare อะไร กับเพลงเร็วเพลงช้าดีว่าจะใช้กี่ใบ เพื่อให้เป็น sound ส่วนตัวของวง โอเคตอนนี้ก็ตามมาดูแสบด้วยแสบกำลังทำอะไรอยู่ในห้องเขา ว้าว ฮัลโหล พี่พี่แสบกำลัง set up อยู่เลย
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับผม
ดูนี่ที่ ยื่นเพิ่งอัดไปใช่ไหมอันนี้
ใช่
มาดูพี่เขาเซตไว้ยังไงครับนี่ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้เจอกันนาน มาดูว่า snare
แต่อันเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนหนังเป็นหนังขาวมันจะ power ว่ะ
อย่างนี้ไหมพี่
ใช่ อันเนี้ยเอาไว้ spare แบบเพลงเพลงเร็วอ่ะ ได้เลยอ่ะพี่ลองลองเข้ามาแล้วอ่ะถูกใจเราเลยอ่ะมันเหมือนพวกกอง solid metal อ่ะ
ได้พี่ขายต่อปะล่ะ
กลับไปที่ พูดตกใจหมดเลยพูดอะไรไม่ออกน้ำตาแทบไหล
เอ้าสุดใจ
ไอ้ยูนี่แบบจิกอย่างนี้เลยพี่ขอกูเหอะอะไรเงี้ย
แต่มันสภาพดีมากเลย
เฮ้ยมันคือว่าดีเลยแบบ แล้วมันคิดดูดิ
ไม่รู้เดี๋ยวอะไร
มันโทนมันเปลี่ยนหนังอ่ะ
มันคือ Slingerland ใช่ไหม
ใช่
Slingerland นี่ก็ ยู เอส แท้ๆนะครับเป็น snare ในตำนาน
ใช่
ไม่ใช่ snare มันเป็นกลองในตำนาน
มันกำลังมาเลยอ่ะ
ถ้ารุ่นต้องรุ่นนี้ครับ
ก็ ของพี่ของพี่ปูสีทอง
อ๋อเออ
แต่ไม่ใช่ไม้นี้
ที่ถ่ายหน้าปก
ใช่อันนั้นเป็นสีทองแต่นี่เป็นเป็นไม้เมเปิลเห็นปะ
อ่า
มันจะเป็นเมเปิล
ข้างในเป็นไม้อ่า
ของพี่ปูก็เป็นอลูมิเนียม
อืม
อันนี้จะแบบโทนดีกว่า
โอเค
ร็อกเกอร์หน่อย
ได้พี่พี่ก็ระวังนิดนึงนะครับโดนขโมย
ใช่ เดี๋ยวเปลี่ยนหลังล่างหลังบนนะ พูดเลย ใจเอาโพลิส
ใจร้ายใจร้ายพูดเล่นนะ
ไม่เป็นไรแหมก็เอาไปใช้เถอะอะไรเงี้ย
พูดเล่น
แต่ rack นี่เอาหรือว่า เอา rack หรือเอาขา
อืม อย่างนี้แหละพี่ดีแล้วมันเคลื่อนย้ายง่ายเวลาเซตอะไรเงี้ย
อืม
ก็ใส่ใส่ปุ๊บยก
แต่ฉาบก็รู้พี่ว่าโอเคอ่ะ
วาง
รู้ก็คนดีนะมันก็ได้สาวเราที่เราชอบอ่ะ
ดีผมชอบอยู่แล้ว ครับ
ก็ต้องดูว่าแบบ
อ่ะ
อย่างพี่บอกอยากได้อะไรเพิ่มอ่ะพวกน้ำจิ้มอะไรเงี้ยนะ
ไม่มีถ้ามีก็น่าจะเป็น hat มากกว่า
อ๋อ
hat แบบ
double hat นะ
สิบสิบสามหรือว่าอะไรเงี้ยพี่ที่
มาดูอ่ะเพราะมันมีมันมีของเยอะก็แบบ
ผมกำลังเลงอยู่ว่าจะเอาสิบห้าหรือสิบสาม
แต่จริงถ้าเกิด hardware ดี ดับเบิลยู พี่พี่สั่งได้เลยนะไม่ไม่กี่ตังค์เลย
นี่ก็โอเคพี่
เซตหนึ่งอะไรเงี้ย
นี่ก็โอเคอยู่
สวัสดี
ก็ไลฟ์แท็ก มาพร้อมหมดนะ